หูด้วย
อะไร อุ๊ย
ทานอกทาใน
หูเหอะทาด้วยนะจ๊ะ
ทาหมดค่ะ
เม้นทาหูด้วย
มา
หูเหอ
ทาตาทาจมูกด้วย
กินก๋วยเตี๋ยวไปเถอะ
อืมหาว่าข้ามแดน
ทาให้หมดข้างนอกข้างในเลยนะก้นนี่ด้วยนะ
คนอ๋อข้างนอกด้วยข้างในด้วย
พอทาเสร็จแล้วก็ทาด้วยค่ะอ้าว
อืม มีราคาแล้ว
ทาได้เลยค่ะ ทาให้ทั่วเลยเนาะ
อืมเสร็จแล้วหนึ่งใบ
ถ้าเกิดว่าเราไม่มีที่ตั้ง เรามีที่แขวนก็ได้ เรามีหูอะเราก็ไปแขวน
ทาหู ตูดทาตูด
ทาปากด้วยนี่ค่ะ
ตู้
แล้วก็ไปตากแดดซะ
แปรงนะ
ใครอะ
อืมอันนี้ไป อันนี้เอาเอานั้นไปไปเอาอันใหญ่ไอของเขาเนี่ยเอาของเรา
จงก็ง้อมาวันเดียวไม่มาอีกเลย
ของกู
คุณแม่จงหายไปเลยแต่วันแรก บอกตายหัวตะพึด
เอาส่วนดีกว่า
พี่ปุ่มบ้านแต่ละ.